ค่ะก็เป็นในเรื่องราวของปัญหาไฟป่า
อืม ใช่ค่ะ
นะคะที่ตั้งแต่ต้นปีหกห้ามานี่เกิดเป็นยี่สิบครั้งแล้วด้วยนะคะโอ้โหก็ต้องได้รับการแก้ไขปัญหากันต่อไปนะคะ
อืม
ผู้ชมคะยังมีอีกเรื่องราวนะคะที่ต้องบอกกันเลยว่าได้รับความสนใจค่ะก็คือเรื่องราวของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวถึงเขาชมพู่นะคะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะพื้นที่นะคะเป็นพื้นที่ป่าที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงฤดูกาลนี้ค่ะซึ่งปัจจุบันก็เริ่มพบจุดการเกิดไฟป่าแล้วด้วยนะคะช่วงนี้ก็ไฟป่าเกิดบ่อยมากๆเลยค่ะซึ่งการเฝ้าระวังแล้วก็วิธีการในการเฝ้าระวังการควบคุมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะทางสนามข่าวท้องถิ่นของเราจะไปพูดคุยกันกับคุณธนบดีโอภาสชยานนท์นะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าเขาเขียวค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะท่านหัวหน้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะคือพื้นที่ที่รับผิดชอบที่ต้องดูแลเนี่ยมีการพื้นที่กว้างไกลหรือว่าครอบคลุมขนาดไหนคะ
พื้นที่เป็นพื้นที่ทั้งพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ
ก็ โดยเฉพาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่เนี่ยครับมีพื้นที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าไร่นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็
เป็นพื้นที่เก้าหมื่นค่ะ
ครับแล้วก็พื้นที่พื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัด ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนอีก สี่หมื่น กว่าไร่ครับในท้องที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆ เขตห้ามล่านะครับเขตห้ามล่าแล้วก็ พื้นที่ของวนอุทยานน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองนะครับที่อำเภอบ่อทองนะครับ พื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งหมดนะครับผม
อืม
ผมรับผิดชอบดูแลด้วยนะครับตลอดทั้งพื้นที่ป่าสงวนด้วยครับถ้า
อืม
เอ่อเราไม่มีภารกิจที่ในดับต้องดับไฟในท้องที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยเราก็ไปดับในพื้นที่ของป่าสงวนซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกรมป่าไม้ด้วยครับผม
อื
อืม
มค่ะก็เท่ากับว่ามีหลากหลายพื้นที่นะคะรวม
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือประมาณเกือบเกือบสองแสนไร่เลยที่จะต้องร่วมดูแลกันนั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะสถานการณ์ปัจจุบันนี่พื้นที่ไหนบ้างคะที่เกิดไฟป่าไปแล้วค่ะตอนนี้
ครับ เอ่อพื้นที่ที่จบไฟป่าแล้วยังยังไม่มีครับยังไม่มีครับเพราะว่ายังมีป่าอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่า เหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่า เราไปดับเราไปควบคุมแล้ว ชาวบ้านก็จะมาจุดอีกครับผม
อ๋อ
จุดซ้ำจนเขาพอใจนะครับ
อืม อ๋อค่ะก็คือในตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ได้มีพื้นที่ที่จะต้องควบคุมที่ต้องดับไฟป่ามากมายเท่าไหร่นะคะแล้วลักษณะการเกิดไฟป่าหัวหน้าหลายคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าเกิดจากการจุดหรือเกิดขึ้นเองซึ่งเมื่อสักครู่นี้หัวหน้าก็บอกแล้วว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไปจุดแล้วเกิดขึ้นเองมีบ้างไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่เป็นลักษณะไหนคะ
ที่เกิดขึ้นเองนะตอนนี้ไม่มีเลยครับเพราะว่าไฟที่เกิดจากธรรมชาตินะส่วนมากจะเกิดจากฟ้าผ่านะครับในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง
อืม ค่ะ
ไฟเกิดขึ้นเองไม่มีเลยครับมีแต่คนล้วนๆเลยครับผม
อืมค่ะแล้ววิธีในการที่เราจะเข้าไปดับไฟไม่ให้ไฟลามเนี่ยทำยังไงคะถึงจะดับไฟได้แล้วก็เจ้าหน้าที่เองเนี่ยปลอดภัยด้วยค่ะ
การดับไฟมีสองรูปแบบนะครับหนึ่งดับโดยตรง คือเอาเครื่องมือดับไฟป่าของเรานะครับซึ่งมีทั้งเครื่องเป่าเป่าใบไม้นะครับเครื่องพ่นลมนะครับสอง ที่ตบไฟไม้ตบไฟ สามครับเอ่อลาโคนะครับลาโคหรือครอบนะครับมีสามอย่างแล้วก็รวมทั้งถังถังถังดับเพลิงด้วยครับถังฉีดน้ำนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับคือการทำแนวกันไฟ
อืม ค่ะ
เป็นการดับทางอ้อมนะครับ เราจะเสียพื้นที่ป่านิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ สามารถที่จะควบคุมไฟได้นะครับถ้าเราดับโดยตรงแล้วไฟมันแรงเกินไปเราไม่สามารถที่จะเข้าไปดับที่หัวไฟได้ครับผม
อ๋อค่ะก็มีวิธีดับนะคะประมาณหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะที่ทำให้ไฟป่า
ค่ะ
ครับ
น่ะสงบลงค่ะแล้วพื้นที่ไหนที่จะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะอย่างเมื่อในตอนแรกเนี่ยหัวหน้าก็ได้กล่าวมานะคะว่าพื้นที่ที่ต้องดูแลอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษที่สุดเลยคะเผื่อชาวบ้านหรือประชาชนที่รับฟังอยู่ในตอนนี้เนี่ยจะได้รู้แล้วก็ตั้งตัวทันค่ะ
พื้นที่ที่ต้องระวังพิเศษก็คือพื้นที่ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ลมลมพัดลมพัดลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมานำความแห้งแล้งเข้ามาไวครับ ปีนี้ไวมากครับแล้วก็เกิดจาก
อืม
เอ่อ เอลนีโญด้วยครับ
อื
อืมค่ะ
มค่ะ
กับการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศนะครับผม
ก็ อืม
อืม
ค่ะก็คือประชาชนที่อยู่บริเวณป่าเขาเขียวแล้วก็เขาชมพู่นะคะถึงตรงนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงนี้เลยนะคะท้ายนี้ค่ะหัวหน้าคะถ้าสมมติว่าประชาชนเองเนี่ยเห็นหรือพบเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นนะคะสามารถแจ้งได้ที่ช่องทางไหนนะคะหรือว่าร่วมกันเป็นหูเป็นตาได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ หนึ่งนะครับแจ้งแจ้งที่ที่ผมโดยตรงนะครับ ที่เบอร์เบอร์ศูนย์เก้าสี่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หกสองห้า
ค่ะ
หนึ่งเก้าสามหก
ค่ะ อันนี้
หรือเบอร์สายด่วนของกรมอุทยานนะครับหนึ่งสามหกสองครับผม
อื
ค่ะ
ม
สายด่วนหนึ่งสามหกสองค่ะ
แล้วเบอร์ของ ครับผมแล้วแล้วก็แจ้งที่เอ่อ ท้องท้องถิ่นได้ครับปกครองท้องถิ่นนะครับผม
อืมค่ะเอ่อท่านหัวหน้าคะคือทั้งสองเบอร์เนี่ยสามารถแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไหมคะ
แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเรา standby ตลอดครับ
อืมนะคะอันนี้ก็ถือว่ามั่นใจได้แล้วนะคะหัวหน้าคะ
โอเคค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อยากจะให้ฝากนิดนึงค่ะในเรื่องของความมั่นใจค่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
อยากจะฝากให้ประชาชนทุกคนนะครับที่ มีส่วนที่จะต้องเข้าไป หาทำอาชีพเกี่ยวกับด้านหาของป่านะครับ
ค่ะ
ก็ให้งดเว้นเรื่องการเผาป่านะครับและจุดไฟเผาป่านะครับ
อืม
อยากจะฝากตรงนี้ครับ ถ้าจุดแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยโดยโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับเช่น สุสานนะครับหรือจุด จุดไฟกลางแจ้งครับที่ทำให้ไฟลามเข้าป่าได้
อืม
ให้ป้องกันดีๆนะครับแล้วก็ก่อนเผาเนี่ยก็ควรโทรแจ้งบอกผมก่อนนะครับก่อนที่จะเผาแล้วผมจะได้ไปจัดการทำแนวกันไฟให้ไม่ให้ไฟลุกลามเข้าเข้าป่าต่อไปครับ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะทางรายการสนามข่าวท้องถิ่นของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านหัวหน้าธนบดีโอภาสยานนท์มากๆเลยนะคะที่ได้มาตักเตือนประชาชนนะคะในเรื่องของไฟป่าว่าพื้นที่ไหนต้องระวังเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ได้ฝากช่องทางในการแจ้งข่าวสารเรื่องของไฟป่าด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าประชาชนท่านใดนะคะที่พบเห็นไฟป่านะคะหรือว่าอยากจะช่วยเป็นหูเป็นตานะคะก็ตามที่เบอร์ที่หัวหน้าได้แจ้งได้เลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ